มาต่อที่ข้อที่ 16 กันเลยครับนะ ข้อนี้เนี่ย พี่ คือเราจะแอบใช้ เนื้อหาของแคลนิดนึง แคลคูลัสมาช่วยในการคิดนิดนึง แต่จริงๆมันก็คือเรื่องตรีโกณนั่นแหละ มันคือตรีโกณ คือมีไซน์มีคอสเนาะ เอาแคลมาเกี่ยวข้องไง คือเพราะว่ามันมีคำว่าค่า มากสุดนั่นเอง ค่ามากสุด ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าน้อยสุด ค่าสุดขีดเหล่านี้ เราจะใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วย มันจะคิดง่ายขึ้นเยอะเลย เช่นสมมติว่าพี่มีกราฟกราฟหนึ่งนะ พี่มีกราฟกราฟหนึ่ง หน้าตาอย่างนี้ ชืบ โอ้โห ไปอย่างนี้เลย กราฟไปอย่างนี้ แล้วพี่อยากรู้ว่าค่าสูงสุดของกราฟนี้เป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นคือมันก็จะเป็นจุดที่มันโด่งๆตรงเนี้ยใช่ไหม เขาเรียกว่าค่าสุดขีดสัมพัทธ์ อันนี้เขาเรียกว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ อันนี้เขาเรียกว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ มันจะมี2แบบคือสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์ สัมพัทธ์ก็คือ ดูแค่ว่า มันมีจุดที่มันโด่ง จุดที่มัน โด่งขึ้นโด่งลงกี่จุด จุดนั้นก็คือจุดที่มันสัมพัทธ์ สัมบูรณ์ก็คือ เป็นจุดที่สูงที่สุดในทุกโด่งโด่งในทุกโด่งในทุกโด่ง เช่น มีกี่จุดล่ะในเนี้ย สมมติว่าพี่มีกราฟนี้นะ พี่กำหนดให้ว่าหาจุดสัมพัทธ์ จุดสูงสุดสัมบูรณ์ของกราฟนี้ ก็ต้องดูว่าจุดที่มันโด่งเนี่ย ตรงไหนมันสูงสุด ต้องอย่าลืมว่าถ้าเรากำหนดช่วงเนี่ย ก็ต้องเทียบด้วยว่าช่วงปิดของมันเนี่ย มันมีค่าให้ค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ได้แซงจุดโด่ง ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าเกิดมันสูงแซงอีก ก็ต้องตอบด้วยว่าค่าตรงนั้นน่ะ ค่าตรงช่วงปิดตรงนั้นน่ะ มันคือค่าสูงสุดสมบูรณ์ แต่ถ้ากรณีนี้ ค่าที่มันโด่งสุดก็คือค่าตรงนี้ แสดงว่าไอ้ค่าเนี้ยคือค่า สูงสุดสัมบูรณ์ ส่วนไอ้ค่าโด่งแต่ละค่าตรงเนี้ย ที่มันจุดโด่งเนี่ย ชึบ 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 แต่ละค่าเนี่ยเรียกว่า ค่าสูงสุด สูงสุด สัมพัทธ์ เหมือนกันกรณีที่มันต่ำสุดก็ อันนี้ก็ต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์เหมือนกัน เพราะมันโด่งลง มันเว้าลงดีกว่า มันเว้าลง อันนี้ก็คือเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ แต่ถ้าถามถึงค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ต้องพิจารณา ตัวขอบด้วยว่า ตัวขอบกับตัวค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยมัน สูงมันต่างกันมันเท่ากันไหมมันมากกว่ากันไหมถ้าตัวที่เป็นขอบมากกว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เอ้ยต้องบอกว่าน้อยกว่าสิ ถ้าตัวที่เป็นขอบมันน้อยกว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์แล้ว ตัวนั้นน่ะตัวที่ตรงขอบอ่ะก็จะเป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์ไปเลยแต่ถ้าเกิดกรณีนี้ ค่าต่ำสุดสมบูรณ์ของเรามันคือ จุดนี้พอดีมีจุดเดียวที่มันสูงที่มันต่ำที่สุดก็คือจุดนี้ อันนี้คือค่า ต่ำสุด สมบูรณ์ ขอย่อๆแล้วกัน ย่อๆอ่ะมาไปฝั่งนี้จะได้มีพื้นที่เขียน ถ้าพี่ อยากหาว่าตรงเนี้ยมันคือจุดอะไรใช่ปะ แล้วพี่รู้มาว่าเส้นตรงเส้นโค้งเนี้ยมันคือเส้นโค้ง y เท่ากับ fx เว้ย สังเกตอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเราลองวาดเส้นตรงสัมผัสกับจุด2จุดเนี้ย เราจะได้ว่าเส้นตรงนั้นอ่ะมีค่าความชันเป็น m คือ slope นะ m เป็น0 m เป็น0ก็คือค่าความชันเป็น0นั่นหมายความว่า ถ้าเราแทนค่า f dash ด้วยจุดเนี้ย พี่ให้เป็นจุด c1 กับจุด c2 พี่หา f dash ออกมาก่อน ถ้าพี่แทน f dash ด้วยจุด c1 ด้วยจุด c2 แล้วมันเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์จริงมันจะได้ว่า2ค่าเนี่ยมีค่าเท่ากับ0เพราะว่ามันคือค่า slope ของ จุดนั้น ความชันก็คือหาจาก diff ใช่ปะ diff หาความชัน หาค่า สูงสุดต่ำสุดก็ต้อง diff แล้วก็จับเท่ากับ0เช่นเดียวกันกับกรณีนี้ นะ ย่ออีกย่ออีก เคลียร์พื้นที่นิดหน่อย พี่ให้ fx ตัวเนี้ย เป็น sin x บวกด้วย cos x พี่หาว่า ค่า x ที่ทำให้ไอเนี่ย เป็นค่า มากสุดคือ max x จะเป็นเท่าไหร่ เราก็เลย diff ง่ายๆ ชิวๆหวานๆ diff sin ได้ cos diff cos ได้ ลบ sin บางคนอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าจำไว้ก็ได้เผื่อเจอใน netsat รอบนี้ <laughs> เพราะว่ามัน ใช้วิธีนี้มันคิดมันจะเร็วกว่า diff sin ก็คือเขียนอย่างนี้ก็คือ diff เทียบ x นะ คำนี้เราใช้เพื่อบ่งบอกว่าตัวเนี้ยตัว dx ข้างล่างเราบอกว่าเราเพื่อบอกว่าเรา diff เทียบตัวแปร x diff เทียบตัวแปร x diff sin ได้ cos diff cos ได้ ลบ sin เหตุผลคืออะไร พี่จะยังไม่พูด เพราะว่าถ้าให้พิสูจน์มันจะยาว มันจะใช้เรื่องอะไรนะ ใช้ลิมิต squeeze theorem ใช้วงกลมหนึ่งหน่วย นู่นนั่นนี่เต็มไปหมด จำแค่ว่า diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin แค่นั้นแหละ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin นู่นนั่นนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเผื่อมีคนพิเรนถามว่า ถ้า diff tan เท่าไหร่พี่ diff tan ก็จะได้ sec กำลังสองนะทำไมอ่ะ ก็ลองดู ลองเปลี่ยน tan ตัวนี้เป็น diff ของ sin ส่วน cos แล้วก็ลองใช้สูตร diff ผลหารดู จัดรูปได้ก้อนนี้พอดี อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆละกัน พี่ diff ปุ๊บ พี่ก็จับเท่ากับ0เลยทีนี้ ก็จะได้ว่า cos x เท่ากับ sin x หรือก็คือย้าย cos ไปหารเนาะ กลายเป็น 1 เท่ากับ tan x ดังนั้น x ของเราคือค่าที่ทำให้ tan x เป็น 1 ซึ่งมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น 45 องศา หรือ 225 องศา เพราะว่าอะไร พิจารณาจากวงกลม 1 หน่วยเนาะ วงกลม 1 หน่วย ตรงเนี้ย tan เป็นค่าบวกเมื่ออยู่ควอดแดนที่ 1 กับ 3 คือเรารู้แล้วว่า tan 45 องศาเป็น 1 แน่ๆ แล้วตรงเนี้ยก็ต้องเป็น 1 ด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันบวกมาอีกพายหรือ 180 องศา ซึ่งตรงนี้ก็คือ สมมติว่าตรงเนี้ยก็คือ 225 องศา <laughs> เขียนอย่างนี้แหละ ก็คือตรงนี้มี 3 ค่าที่ทำให้มันเป็นค่าสูงสุดต่ำสุด แต่เราไม่รู้ว่ามันคือค่าไหนที่ทำให้มันสูงสุด ค่าไหนทำให้มันต่ำสุด แล้วก็ลองแทนค่าดูว่าถ้าเราแทนด้วย 45 องศาเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น 1 ส่วนรูท2บวกด้วย 1 ส่วนรูท2ซึ่งก็คือรูท2แล้วก็ถ้าแทนด้วย 225 องศา ซึ่งมันอยู่ควอดแดน3 ควอดแดน3ซึ่งค่าไซน์เป็นลบ ค่าคอสเองก็เป็นลบเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วนรูท2บวกกับลบ1ส่วนรูท2ก็คือลบรูท2แสดงว่าค่าเนี้ยคือค่าที่ทำให้ fx สูงที่สุด แล้วก็ค่าเนี้ยค่าที่ทำให้ fx ต่ำที่สุด โจทย์ถามค่า x ที่ทำให้เป็นค่าสูงที่สุดดังนั้น x เราคือ 45 องศา ดังนั้น sin 2x จึงเท่ากับ sin 90 ก็คือ 1 ครับ จบแล้ว ตรีโกณที่แอบใส่ <laughs> แคลมานิดนึง แต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้ดี มันก็จะช่วยในการคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ